ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องที่วางนะฮะสำหรับโต๊ะ One Shop นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง Bosch เก้า นิ้วนะครับ เอ่อ สองพัน วัตต์ สองพัน สองพันห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็ประมาณ ร่วมสามแรงนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ออกแบบเองแล้วก็สร้างเพื่อให้ตอบโจทย์ ในเรื่องการขึ้นลงของใบเลื่อยนะครับ ขึ้นลงของใบเลื่อย ถ้าเรียก ภาษาบ้านๆก็จะเรียกว่าลิฟต์ลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงนะฮะ ก็คือขึ้นลงนะครับ ใบ สามารถเอียงองศาได้นะฮะ ปรับเอียงองศานะครับ ตัวนี้ก็เตรียมตัวที่จะวางเข้าเครื่องนะครับ ตัวนี้ลิฟต์ ก็ รับประกันสองปีนะครับ มีความนิ่มนะครับ แล้วก็ตัวโต๊ะรับประกันหนึ่งปีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาลอง test รีวิวเกี่ยวกับใบเลื่อย Bosch นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวเก้านิ้วนะครับ เก้านิ้วหกสิบฟันนะครับ สเปคก็ตามตัวเลขที่แจ้งไว้เลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สำหรับเหมาะกับงานไม้นะฮะ เหมาะกับงานไม้นะครับ เก้านิ้วหกสิบฟันนะครับ ตัวนี้ก็ได้ลองใส่ไปแล้ว ลองใช้งานแล้วก็ลองตัด ใช้งานจริง เดี๋ยวเรามาลองเทสให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นการตัดไม้ยางพารานะครับ ไม้ยางพารา ก็ รอยตัดก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองตัดไม้อัดดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ตัดไม้อัดยี่สิบมิลนะ ตาภูเขานะ รอยก็โอเคสวยงามนะฮะ ตัวนี้ก็ จะตัดดีกว่าใบ ที่ติดเครื่องมานะฮะใบที่ติดเครื่องมาก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู หยุดเลย ตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นใบติดเครื่องก็จะมีฟันเล็บที่ กว้างกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนใบตัวที่ผม test รีวิวก็ฟันเล็บก็จะแคบลงนิดนึงนะครับสเปคใบก็คือตัวนี้นะฮะก็คือตามสเปคนี้เลยนะฮะตัวนี้จะเป็น Bosch นะครับ ขนาดเก้านิ้วนะครับความเร็วรอบสูงสุดอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับ มุมฟันก็ มุมเอียงองศาก็จะตามแบบ นะครับ ตัวนี้ คองเลื่อยเล็บคาร์บายเนี่ย ตัวนี้จะเล็ก จะเล็กกว่าตัว standard ติดเครื่อง Bosch อยู่นิดหน่อยนะฮะเพราะผมได้เช็คดูแล้ว จะตัดได้นิ่มกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปลองเปรียบเทียบ เล็บคาร์บาย กับตัวที่ติดเครื่องนะครับ ตัวนี้ผมเอามาลองเปรียบเทียบดูระหว่างความหนาของเอ่อ เล็บฟันนะครับ ตัวติดเครื่องจะมีความใหญ่กว่าตัวที่ผม test นิดหน่อยนะฮะ ตรงนี้นิดหน่อยก็จะมีผลต่อการใช้งานนะฮะในเรื่องการ ตัดไม้ไม่ว่าจะตัดไม้หรือซอยไม้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองซอยไม้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ ตัวติดเครื่องเนี่ยตัวซ้ายมือเนี่ยก็จะมีความหนืดอยู่ในเรื่องการซอยไม้นะฮะแต่ถ้าเป็นการตัดขวางเสี้ยนก็จะโอเค นะครับก็จะทำงานได้ดีนะครับ แต่ถ้าตัวที่ผมแนะนำตัวนี้ก็ เดี๋ยวเราไปลองดูการซอยดูนะฮะแต่เมื่อกี้ในการตัด ขวางเสี้ยนเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่มนะฮะแล้วก็ตัดได้ ในระดับที่ พอรับได้นะฮะรอยเสี้ยนรอยอะไรถือว่าโอเคเดี๋ยวเราไปลองชมในการซอยไม้ดูนะฮะ ตัวนี้เป็นการตัดแบบตามเสี้ยนนะฮะ ก็คือการซอยนะฮะ ก็จะได้มุมไม้ที่ ความเรียบอยู่ในระดับที่ ที่ถือว่าทำงานได้เลยนะฮะ ก็คือเรียบ อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆ โอเค อ่า ตัวนี้รอยตัดก็ ก็จะเป็น รอยตัดในการซอยนะฮะ ตามเสี้ยนนะครับ แล้วก็ ผิวไม้ก็ ค่อนข้างที่จะโอเคนะฮะ ส่วนรอยแตกก็ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเค ตัวนี้ก็ใช้งานประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ เกินอาทิตย์ละประมาณอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์ ลองเทสการใช้งานโดยการตัดไม้อัดอย่างเดียว แล้วก็มาตัดให้เพื่อนๆได้ชมนะฮะ เดี๋ยวเราจะต่อเนื่องกันไปเลย แล้วก็จะซอยไม้ไม้ไม้จอย ไม้จอยก็คือไม้ยางนะครับ ลองดูว่า ผิวจะเป็นยังไง อันนี้ ซอยไม้ยางพารานะฮะ ก็จะได้รอยตัดที่ค่อนข้างคมนะฮะ คม คมดีเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะผิวก็จะสวย ก็ถือว่าทำงานได้เลยนะฮะ ตัวนี้ เอ่อ ผมให้เครดิตก็คือดีกว่า ดีกว่าใบติดเครื่องพอสมควรนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อน โอเคครับ สวัสดีครับ